ติดตามต่อนะคะ นะคะบรรยากาศกันดำนาพี่น้องทางเฮาค่ะ ไทโซค่ะไทโซดำนาค่ะเป็นในเจ้าแรกที่ดำนะคะมื้อนี้นะ เจ้าแรกค่ะ วันละสามร้อยนะคะวันละสามร้อยบาทครึ่งวันค่ะวันนี้เขาดำครึ่งวันกันร้อยห้าสิบค่ะวันนี้ จ้างมาอีกประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดคนค่ะ เออ
แต่งตัวหล่อบ้าแต่งตัวหล่อกันหมดเลยแล้วมันเกิดดีอะเนาะ
ให้แต่งตัวรอไป
บ้าปันตาอะไรตะเละตะเลาะตั้งตีบ่เฮ้ย ปันตาอะไรมาบอกว่าผีบ้ามา มาเลยโมจะดีบ่เฮ้ย กันเลยโมสิก็ได้มารังกันมา ตอบอะไรอยู่เลยใส่โอ้ยนี่ก็ได้
อันนี้กับผู้บ่าวโสดค่ะ
โอ้ครับเว้ย
เพิ่นฝากหาคู่นำ YouTube นี่ล่ะ
โอ้โห
เพิ่นว่าหัน ถ้าใคร สนใจมายังกาคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปเราเลยเราบอกหัน
กดดันเขา
โอ้ย
เล่นรถกราดเลย
ได้เนาะอุ๊บแล้วบัดนี้
เออ
มันได้แล้วสิเฮ็ดจังไดบัดนี้ อุ๊บเลยสิพาเขาอยู่จังไดกินจังไดบัดนี้
โสดค่ะโสดข้ามปีค่ะตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ก็ยังโสดคือเก่า
จนหัวงอกเลยครับเอ้ย
เตียงก็ฮักจักจะได้เตียงแล้วเฮ็ดเพื่อเจ้าสาวหัน
เตียงก็ได้ ทีนี้เนี่ยใส่เตียงเล็กแล้ว ฮักง่ายอยู่ดอก เมื่อยแล้วใส่เตียงไม้เนี่ยมันฮักหลายแล้ว เอ พวกมันกินเตียงครับเอ้ย บ่แม่นยังดอก แต่เข้าไว้ในเฮือนปูนมาก็ยังนำมากินฮอดเฮือนปูนผมโอ้ว่ะ
เออกระบะนี้ เป็นเกอเกออันไปแล้ว
กดกดดันคนไทยเนาะเพราะว่าย่านดำทันเนาะ กดดันคนไทยนะ
นั่นละชีวิตชาวนา
เออดำนาแบบโบราณหาเบิ่งบ่มีเลยได้แบบนี้หายากอีหลีได้ ไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่ค่อยมีแล้วครับ
อืม
ไทยจะว่าเอาไทยเล่งนี้ตัว
ไทยนั่นน่ะเด้ แต่ก็ส่งมึงเสียงไทยกะอะไรก็สะอิลเด้ แล้วก็คนเอดำนาแบบโบราณแล้วคนดำก็เป็นผู้บ่าวโบราณคือกันเนาะ
เออก็บ่บ่เชิงโบราณปานใดดอก อยู่ระหว่าง
กำกึ่ง
เออ
ถ้าเปรียบเทียบเห็ดเพาะหันเป็นรุ่นใดของเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะก็จะออกสีเละๆจังหน่อยนะเด้อเพาะก็ได้
เวลาพาหัน
เออเวลา
ถ้าเห็ดละโงกก็เห็ดละโงกก็ยังยุ่ยเลยแล้วเนาะ
อ่า แต่ก็แซ่บอยู่หั่นเด้
บัดแกงหัน
ลองกินเบิ่งก็ได้
เออ
เออ ยำกึดๆเลย
บอกเพื่อนให้ดูมาขอบไทย
ก็
แต่เห็ดเพาะพายบ่เอาแล้วเดี๋ยวนี้
เออไอ้แกเอ็มมาได้งอมนะ
นัวมืดนะ
ให้แกมีเทือง
ไม่อีด ฮะ
แกอีด
แก
ขอไข่ เออให้แก
เนี่ยนะ
ให้เอ็มให้ตาเจียวเอ็มพน้าให้แกกินเยี่ยมอี
งัวเลยนี่นะ
เอาว่าว่ามือต่อเรื่องที่หรอบ่ ว่าก็โคตรจะยังไงมาให้ก็ได้
แต่ขุด อดีตแปะจนเลยจีพริวัติเพาะ
โอ
ถ่ายอัน
้ก็สตะเปะเร่งนะ
ไอ้กรามนั่งและอดีอันตังนกตาสมอ
ตะเปะจะยังไง
อดีอันตังนกกำลังไปอีระจูเทีย้ดทริปมันจะปริเลยปริ
ไปก็ได้ โอ
เออ
โอ้
เออแม่ก็มูลมันตะเปะจะยังไง
กะโมแล้วก็เย็ก
เออ
กะเย็กกะโมแล้วก็เย็กเอ็ดเออกะเย็กโลน
อดีอันเป็นแค้นเลยนะ บัดอะขังกะขังก็เว่มไปละ
ไปเลย ใส่เลยใครจะได้ก็เอานะตะกร้า
ลาที่ดอกเทียดคนเปิดอันใหญ่อันที่มัน
ได้ก็เอาเลย
อันนี้ได้
อันบัลละ
อันงอมคือปลาก็เดินก็ขูดให้
เอา
เออเอ็มก็เอ๊ะ
เพราะว่าเจ้า
โอ
เอากำก้าไปเอาตะกร้า
้
นู่นไปปะเลาะตื้อมือละบ่ไหน
ครับกล้า
โคกมาปะ โคกมาไม่เปิด
โอ้มาพอเรื่อยๆเพาะไผ่มั่งหน่วยบ้านหน่วยไปแล้ว
ฝากกำกล้าไว้ให้เจ้าเรื่อย เป็นหลอกประเทศกีฬาสมัยอะไร
ปัดแพร่อะไรปัดแพร่หรืออะไร
บัดลาย
เออจะน่าในนำจากเกียร์ยัน
เนาะ
จะนี่ไหน อะไรที่เกิ้งกระตาแต่ละแผ่น
บาเปียปลาเทืองนะบ่ไปช่วย
บ้านหน่วย เอาพูดไปแล้ว
พ่อเดือดตัวไอ้แป้นไว้นั่นโนกุ้งเนาะ
แค่ตะมุตูนรู้
แค่เรื่องเลย อันเนี้ย
โอ้
เนี่ยจะซึ่งมาสิ
เปิ้งตัวเสือนก็ห้อย
สงไง สะบัดแบะสงไงเคาะปืนมาในโยมเอาจุดแป้น แป๊บเดียว
เป็นแหละทุกเมียเป็นเรือกันนะ
เออมันมีมังระบายเนาะ เดือดตัวไอ้ละได้บัดในโนเฮยเนาะ เมื่อเราแบะติดเจอ
เออสมัยนี้มีเรียสุดตัวตะก็เจ้าเออดอก
กล้าก็ไม่มีแล้วบ้านกูตะบื้อแล้วปะ
แต่บุญบ้า
ที่ใดก็มีมีก็มาในนกปักห่างอันจัดการโอ้
ปุเตอดะ
แน่ กักเลย
เชื่อย่างก็ให้ปั้นแล้วให้สะบัดแล้วเพื่อให้ปั้นก็ให้ตั้งเด้อเด้อ
อืม
เพื่ออันกันโชะไม่มีเครื่องโวโชะกรอ
กระแตกอันไหนที่เถื่อไหนกระแตกอัน
บัดเรื่องน้อยโชมันกรอบ
อันอันอันดำสบายเถื่อละวะอันอันอันกังสนาปังเลย
โอ้ย
อะลุเถื่อละวะ
รัวฉันน่าตกใจเลยนะหน่อยนะ
แรกกล้อนโชตะเรอตะลิงแกปัดคุยเด้
บ้างว่าอะไรอยู่ไหนกรอกูได้แปะ
ปัดคุยเด้โช
กรอมันก็อะไรอยู่ได้กรอ
เอออ่ะคือโง่ละกรอบไปละ โชกรอบแต่เรือตัวนี้กินอ่ะ
น้องมาทัดระกบประท้วงน้องจะกัลกรอแบะละน้อย
เมียแม่บ่เคยโชะเนาะ
น้องตื่นละ
ไปมังกรโจเลย
กรอไม่ได้กรอเบะได้ออกกรอเลย
บัด บัดเรื่องน้อยมังโชะมังกล้อท่านผู้ชมเอ้ย
รถไฟอันดังมันจะแบบขยะได้เพื่อหมอเพื่อบอยตะลุตะลุติดกรอเบะได้
มาแม่นมาแม่น กันหอยเชอรี่ชอบติดซองบ่
มาก
เออ
น้อย
กินคือหอยเชอรี่เถอะ
เออมันเห่าเห่าป่า
เออ สากี้แหละ
เออ โดนละเนาะ
โชะแบบนัวๆสากี้แหละ
น้อยเปะไม่น้อย ดงอาทิตย์น้อยดงอาทิตย์เนอะ เรากล้าเด้อ เพิ่นเพิ่นดงอาทิตย์เนอะ สมมติอะไรเดินไปรถไฟรู้จักกันเลยนะ
เออ
มิตรมีกา โชะอากี้แหละเอาฮับก็ฮับจูกับกว่าฮับไปนะ
รถไฟชนกันไม่กลัวปะ กลัวรถไฟรู้จักอันนี้รู้จักกันเลยเหรอ
กลาเชอรี่โชว์เฮ็ดจอตุ้งในโชว์ยังมึง
แน่ติดเด้เนาะ
เออติดอยู่แล้ว
โชะตะเนโชะยุ่มยืงกี่ละ
เออ
โชว์กว้างกุ้มยืงอี
อันแบบ ให้ให้ตกหุ่น
เออ
จังอ่ะโชว์
กี่ละ
เออ
กว้างกุ้มยืงอีไปโชว์
เคยที่กุ้ง
เคยได้มักนะ
ฮะ
มักตะบือดะหุ่นพลิกจะยืง่
นี
ไปในโชว์มัก
โอ้ยพลิกจะยืงเนาะเฮ้ยไปโหตายากจะกระตุ้ยจะมุดเลย
เออกินได้กินเยาวยวนเนาะ
ยาวยวนเลย
เรายวน
เมื่อสมมติได้ไปกินอันน่ารังเกียจได้ปลาเทืองกินเย้ายวนได้
เนี่ยน่ะ
เออ
โอ
กิ้นอันน่าเย้ายวนน่าหลงไหลได้ไม่น่าติดตามอ่ะแบบอืมไป
เดี๋ยวไหนที่ก็เคยตกหุ้นที่ไหน ที่แห่งมักไหน เออแห่งมัก โอ้ยังเหมาะเด้จะแรงก็อินโชแบบเลยเอาเทื่อกัน
นะ
ไปตกครับ
ไปต้องฮอกโลน
อ้าวไปปั่นโรคชนิดหนึ่งโบ้ไผ่ในจุดโชคจุดจู
จังไงยี่เทือง
ปันมนะโบปะ
ฮะ
พันเราที่แห่งโลกกว้าง
ปั่นมานะบ่ ฮะเม่น่ะ
เออจ่อโบดเอิด
โอ้นั่งเล่ใช่อุ้ย
นั่งแห้งเย้ายวนเถอะมานั่ง
ทางจะดีอ่ะโชคขาดเลย
โอ้ ว้าย เจ้าเดียวกันบ่ดิ
วาย ไปโบนั้นคุยไม่เคยปือไปไปวายไป
เออ
เป็นโชลายเยืองแมนบึ้งวันไหนลำเป็นโชละ
ตลิด เออ
แห้งพ่วมเนาะ
โชยามีหมอเอิดอีก
เออมาบุญโชบึ้งวันไหน
นั่งแรกมันไปโชะมันอะตอนไปโชะ
วังโชคคือวักเจียเมียโจประเดะ
กระบากตัวเด
อ่ะ
ตัวเลย
ตาได้หมอเกจ้องก็ได้จึงไงแมทกับบาทเก
จิเมีย อ๋อสงไงสงไงสวัสดิ์สมิธจะเบิกกี่
จองอะดาออนเบเอปาเทืองจำ
ไม่ไม่เปิดสงไงกี่
ตัวแฟนพระเอก
เออ
ก็เลยไม่เจอ
นางเอกอ่ะ
ฮะ
จำมาติเก
ปาดานปลาเทืองจำ
โอ้
ถนัดในเรื่องซ้ำ
แม่นบ่เคยเนี่ยจำนะให้บ่ค่อยถนัดนะจำเนี่ย มองไปลอยๆครับบุญยับจะเสียกันเอานะ
ลงเออสิฮะ
เมื่อดังไหม
เออจ้วเลยพอดี
อ่ะเออตุ้ย
แม่ดอกติมะจุขี้เลยสะดุ้งเนี่ย
กี่เด้คือกี่เด้
โอ้เออเนาะ
เดี๋ยวจ้าถ้าเราเจ้าเราบริตะเกียบไหนบ่
อันกระโจนปัจจังหวะจะได้เสียเลยอันกระโจนจีนอน
เนี่ย
ช่วงเมียตะเม็ดตะเม็ดกี่เนาะ
โอ้
ช่วงเอาไปยับกี่แหละไงจะไปยับกี่แหละเสียโจร
ละสิไงเยี่ยมเมียก็ยาที่เด็กหมดบานน่ะสิไงกินอะไรเบอร์เสีย
อืม โอ้บ่ละไปเฮิมติดตัวแบบเงี้ยกี่ปกลาเด้อแซงกี่ปุ่มปรับปุ่มปรับเสียเสด มันมุ่งบุยบอยบุยบอยเอิดสวโอ้ว่ะ ทายทาย
อืม
ใช่มันงี้เครื่องดิ
เออ
อืม
สาวลาวเด้อสาวลาวเออ
อืม
เอออ่ะเปิดหม้อหนึ่งไว้ตะโปไฟ
วะ
บ่ต้องเปิดกับเปิดเปิดไปเปิดแต่สไนอันจี
เออเออกี่เลยเท่าไหร่ละ
อันเจ้าสีเอียง
ตะโปรไฟล์
เหมาะ เออ
บาลอที่บอกให้วะ ไม่ค่อยมั่นใจนะไป
เป็นสไนนึงเป็นสไนนึงเออเออ
เป็น ชวนพวกจะหน่อยเนาะ
ชาแนล
เอออ่าโอเค
เออ เออเออเออ
เราต้องแต่งเติมอ๋อ
แต่งเติมนึงในตะบิวตี้ฟูบิวตี้พาวนึงเนี่ย
โยโจะคาเมล่าจังไงแต่แหละ
ยัง อืมโจะยังไงโจะรถ
เจาะ
โจะจนจำกักจำจุดเลย
เจาะเจาะฟิลเตอร์อีก
ตาตมอเลยเอาบุตรตั้งใจเองและพวกกับเมียนี่นะตาเอง
นี่ค่ะ ดำนาโบราณแบบโซ่โซ่เว้ากับเว้าภาษาโซ่
อืม
โซ่ล้วน
ย้ายแต่เลยไปเมื่อคืนคุยตาตะลิงไปเอกเป้ไม่นากาดไป
ๆอืม
เอก
เบื่อกาดและปูลำไหล ไม่ป่าคือดอกที่แบบไล่ตัดลิ้น
มา
ป่าเลย
ตา ตามดีดา
เออทับไล่ถึงหมดไปจ้ะ
โอ้เท่าคือบูเลยเท่าไม่ค่อยตะหมอทีละเท่า
ว่าก็มาเลี้ยงตัวนี้เครื่องอันหักเองอ่ะยัดเอง
ไม่คือบูเลยที่ไม่ทกซื้อไหม
เออ ฝรั่งอะไรมักเอิดน่ะที่ไปละเอะบื้นเจอ
เออ
เร่งลึก